สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำแกงส้มแตงโมอ่อนกับกุ้งสดค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่กาญจน์ได้แตงโมอ่อนมาประมาณสัก 15 ลูก จัดเลยค่ะ เขาขาย 3 ถุง 50 บาท พี่กาญจน์เห็นว่ามันอ่อนดี พี่กาญจน์ก็เลยซื้อมาเลย เหมามาเลยเนี่ย พี่กาญจน์มีสูตรนะคะสำหรับทำแกงส้ม มีใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีเคล็ดลับมาบอกด้วยค่ะ วิธีทำน้ำแกงให้อร่อยและก็ชุ่มคอ พี่กาญจน์ก็จะเขียนไว้ใต้คลิปแล้วเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ ก็มีแตงโมอ่อนนะคะ ประมาณ 15 ลูก 15-20 ลูกนะคะ ต่อมานะคะ ก็มีกุ้งขาวแกะเปลือกไว้หางนะคะ ประมาณสัก 20 ตัวค่ะ เป็นไซส์กลางนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นนะคะพริกแห้งค่ะ 1 ถ้วยค่ะ พี่กาญจน์ได้แช่น้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็น้ำส้มมะขามเปียกนะคะ 1 ถ้วยค่ะ ตามด้วยนะคะ รากผักชีนะคะ 5-6 รากนะคะ แล้วก็หอมแดงจีนค่ะ ประมาณสัก 10 หัวนะคะ แต่เป็นหัวเล็กนะคะกะปิ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลา 1 ถ้วยนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ตัดด้วยนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ ประมาณสัก 50 กรัมค่ะ แล้วก็ละต้นผักชี2ต้น แล้วก็มะนาวนะคะ 2 ลูก อันนี้นะคะ 2 อย่างนี้ อันนี้เป็นเคล็ดลับของพี่กาญจน์เลยนะคะ ทำน้ำแกงส้มให้อร่อยต้องใช้ 2 อย่างนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จัดการนะคะ หั่นเจ้าแตงโมอ่อนของเราเลยค่ะ ลูกหนึ่งนะคะ เราก็ผ่าครึ่ง พอผ่าครึ่งเสร็จแล้วเราก็แบ่งเป็น2ชิ้นแล้วก็2อันนะคะ 2คำ เนี่ยค่ะ แบ่งประมาณตามนี้ค่ะ พี่กาญจน์ได้ทำดูให้2ลูกนะคะ ผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็ผ่าเป็น4ส่วนนะคะ แล้วก็แบ่ง อ่อน อร่อย ชอบทานนะคะ มันนิ่มดี พี่กาญจน์ทำให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ทำเนี่ยหั่นแบบนี้นะคะ เขาจะได้ไม่เละ เวลาเราทำแกงส้ม เพราะเขานิ่ม เสร็จสรรพเรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ต่อมานะคะ เราก็จัดการปั่นพริกเลยค่ะ ทำพริกแกงส้ม ไม่ต้องซื้อทำเองนะคะ เอาหอมแดงใส่ เอารากผักชีใส่ กะปิใส่ แล้วก็พริกที่เราแช่น้ำแล้วนะคะ ใส่ตามด้วยน้ำค่ะ เพื่อช่วยให้เขาปั่นนะคะ เราก็ใส่น้ำไปสักถ้วยกว่าๆนะคะ แล้วก็จัดการปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ เดี๋ยวพอละเอียดได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่ลงหม้อเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำแกงของพี่การจะข้น ถ้าเราใส่หอมแดงเยอะๆ น้ำแกงจะข้น เราไม่ต้องใช้ปลาอะไรนะ ปลาป่นนะ หรือว่าเนื้อปลาใส่ลงไป ไม่ต้องเลยค่ะ เนี่ยใส่หอมแดง แล้วก็เราก็เติมน้ำ น้ำนี่พี่การใช้ก็กะดูนะคะ ก็ประมาณสัก 2 ลิตรนะคะ ถ้าเรารวมๆแล้วประมาณ 2 ลิตร เสร็จสรรพเรียบร้อยก็เคล็ดลับเนี่ยแหละค่ะ ผักชีใส่ลงไปเลยค่ะ ปิดฝารอให้เดือด เดี๋ยวพอเดือดได้ที่นะคะ เราค่อยเติมเครื่องปรุงค่ะ น้ำแกงก็จะข้นเพราะว่าเราใส่หอมเยอะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เครื่องปรุงนะคะ น้ำปลาค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ผงปรุงรส ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวพี่การจะใส่กุ้งไป แล้วก็ทำการลวกนะคะ คือเราใส่ลงไปก่อน แล้วพอกุ้งเขาใกล้สุกดีเนี่ย เราก็ตักขึ้นไว้ก่อน เพื่อที่ว่าเวลาเราทานเนี่ย กุ้งจะได้ไม่เละ แล้วก็ไม่แข็งจนเกินไป ตัวเขาก็จะไม่งอ เหมือนแบบว่าแข็งจับเป็นก้อนอะไรเงี้ยค่ะ เวลาทานก็จะแข็งไม่อร่อยนะคะ พอสุกได้ที่นะ เราเซตดูเช็คดูนะคะ พอสุกได้ที่เราก็ตักพักไว้ เห็นไหมคะ ตัวกุ้งก็จะดูสวยแล้วก็น่าทาน เนี่ยตามร้านอาหารนะที่พี่การเขาไปทานนะคะ เวลาพี่การสั่งแกงส้มมาพี่การก็จะสังเกตดู เขาก็จะทำลักษณะแบบนี้ ตัวกุ้งก็จะนิ่ม นะคะ เราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้นะคะ ที่เหลือนะคะ เราก็ใส่ผักลงไปได้เลย ก็คือเจ้าแตงโมอ่อนของเราเนี่ยแหละค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่แหละค่ะ แตงโมนุ่มๆนะคะ ใส่ไปก็ตะละลิงติงติงตะละลิงติงติงเลย เราก็เอาทัพพีนะตะล่อมตะล่อมแล้วก็เอาฝาหม้อปิดเอาไว้ รอเขาเดือดสักครู่นะคะเพื่อนๆ พอเดือดได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เปิดฝานะคะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ อันนี้ยังไม่ถึงเคล็ดลับสุดท้าย เราใส่ส้มมะขามเปียกลงไปก่อนค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ให้เพื่อนๆชิมดู เอารสที่เราชอบ ชอบเปรี้ยวไปไหม ถ้าเราชอบเปรี้ยวไปเราก็เติมได้ ชอบหวานไป เราชอบหวานนำเราก็เติมน้ำตาลได้ ถ้าชอบเค็มนำก็ใส่น้ำปลาลงไป เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ใส่กุ้งที่เราลวกลงไปค่ะ เพราะว่าขั้นตอนนี้จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟนะคะ เดี๋ยวพี่กาญจน์จะปิดไฟ แล้วก็ใส่มะนาวค่ะ เนี่ยค่ะ มะนาวที่เราเตรียมไว้เมื่อครู่นะคะ บีบลงไปเลยค่ะ น้ำแกงเขาจะเปลี่ยนรสทันทีเลยนะคะ ไม่เชื่อ ไปลองทำดูได้เลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ พอเราใส่น้ำมะนาวลงไปแล้ว เพื่อนๆลองชิมดูอีกครั้ง เขาจะชุ่มคอแล้วก็หอมค่ะเพื่อนๆ เสร็จสรรพเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยค่ะ น้ำแกงส้มอร่อยๆ สูตรของพี่กาญจน์เนี่ย ไปทำขายก็ได้นะคะ พี่กาญจน์บอกเคล็ดลับให้หมดแล้วนะคะ อร่อยจริงๆ เราก็ตกแต่งด้วยผักชีสักนิดสักหน่อยนะคะ ให้ดูน่าทาน เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงส้มแตงโมอ่อนของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆขา ไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ